สวัสดีครับ ผมป๋องเบญจภาคี วันนี้เรามาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มกันครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ถ่ายจากองค์จริง วรรณะออกขาวอมเหลือง สร้างจากปูนเปลือกหอยสุกและปูนเปลือกหอยดิบ การเปลี่ยนสภาพของปูนสุกและปูนดิบ จะบ่งบอกถึงอายุของพระ 150 ปีขึ้น สังเกตที่ด้านข้างของพระจะมีรอยครูดของตอกให้เห็น พระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ต้องตัดด้วยตอก รอยแยะตามขอบพระด้านข้างและด้านหลัง จะมีให้เห็นไม่มากก็น้อย ให้สังเกตที่ผิวพระจะเห็นคราบปูนสุกหรือคราบแป้งโรยพิมพ์ขึ้นจากในเนื้อออกมาให้เห็น พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระยุคปลายตอนกลาง หลวงวิจารณ์แก้แม่พิมพ์ถวายสมเด็จโต เส้นซุ้มจะสอบลงเล็กน้อย ตัดขอบปีกกว้าง จะมีเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นเงินล้านให้เห็น ส่วนด้านหลังจะเห็น